แล้วเฮ้ย
ไป เออ
ใส่ถุงมันแหละทีเดียว
เอาสบายดีมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้มาสู่ นายพรานอยู่บ้านประหลาดเพราะว่าสิเข้าป่ามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ นี่มาสู่เพิ่น โอ้เพิ่นกระปลูกยางหมอกยางโบงเต็มอยู่พี่น้อง นี่ โอ้ยังขี้ยางไว้บ่มื้ออื่นนี่
จักแล้ว
ฮะ ยังได้อยู่เนาะยังเป็นวัยรุ่นเนาะ
ปล่อยกันแล้วบ่
เออคอยไป
ช่อย
ซอซอแล้วก็
ช่อยดิบ
ซอยนิดนึงกระดูกมันเขาก็ต้มสน้ำ
น่าจะเราเองก็ได้
ไปเลยเบิ่งปลาใหญ่ปะได้ บ่เจ้ย ใหญ่ปะได้ได้จักโลกาบ่
ห่วย
อ่าตัว้
โลเลยแล ว
เนาะ
โลใต้จำอยู่
ไอ้เรียบร้อยกัน
โอ
แล้ว
ไปไปไป้
เพิ่นนี่เนาะ
ไม่ไม่ไม่เสียในก็กระนั่นก็ ยก
อืมมาเฮือนนายพาดนี่มันพี่น้องเอ้ย
อาเจ้า
อากาศในดอกบางที
อาการเจ้า
ในอา
นี่เอาตังเตียงไปบ่เออแม่นเลยแม่นเลยขอสิย่อดอก
เออ ยอคนนี่กันนั่นเลย
ขอสิย่อกับเราดอก
แบงค์ยี่ไปเยอะที่กาจะทับเป็นควายอ่ะ
เออ เอามือมือสันมันดี
มึงเติมเออ
เอาหยอกเพิ่นจะหน่อยโทรพันซีมาคันจะหน่อยก็ได้
มันนำกันเลยไว้ก่อน
แม่นเนาะ
เออผมพอดีแล้ว
โอ้ใส่ลายไปเจ็บท้อง
นั่นดิพูด
ตัวไหนโอ้โห ครบเฮือนในผ่านเพิ่นนี่ปู้
เบิ่งนี่
ใช่
พูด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 
สมพอดี สมพอดีไปใส่ลายไปเจ็บท้อง แม่นบ่พอดีเจ้ายำมึงดู ของเบื่อปะเจ้านี่
บ่มักนะชมพอดีนะมักชมอีหลีนะ
ใส่ละ
ชมพอดี
ใส่ลายยำที่แหละกันว่ากินได้เออ
หายไปยังบ่ได้
ใส่ลายไปเจ็บท้องเนาะ อืม มาขาดหาปูบอลอยู่บนกินได้บ้านนี่อยู่บน
เท่เลยเติมไว้
ฮะ
เท่เลยนั่น
ตัวไหน
เขาจะไปเอา อันนั้นนี่ไม่พูด
เอาผักบ่
เอาไปพาไม่พูดโอ้ตัดกันแบบไอ้ใหม่ นั่นเรียบร้อย เพื่อนชาตินี่แหละ
นี่เป็นเฮือนในพาดนะพี่น้อง ลูกเมียเพิ่นก็บ่ทันมาแต่ให้ นี่พี่น้องบนเฮือนเพิ่นอยู่นี่นี่เป็นเทิงผู้เลยบอกพี่น้องเพราะว่าเอารถจกจกออกแล้วตั้งเฮือนอยู่ลุ่มบัดนี้เป็นผู้อยู่เทิง ในตูบสงอกแงกอยู่ สั้นนี่ผู้พอใจเนาะ
ธรรมชาติผู้ดอย
ธรรมชาติผู้ดอยเอาหยังน่ะมากินกับก้อยป้าบ่เนี่ย
เออ
สมหยังเลยนะฮะ
สมมะกอกใบมะกอกบ่
บ่แม่นว่าสมใบขปัด
บ่ใบมะกอก
มองมาเจ้าได้ขัวปลาไปได้
เออที่ขัว
เออได้ติ
ได้
หยังเลยเนี่ย
แล้วอันนี้น้ำน้ำน้ำสะอาด
บ่แม่นว่าน้ำอ้อยหน้า
เออน้ำเอออ้อยหน้า
โอ้
น้ำสะอาด
โอ้นั่นน่ะอันนั้น เอาออกพรรษาบ่เป็นหยังเนาะ เราพอเจ้ยออกพรรษาสิเป็นหยังแม่นมาดมมึงโน่นเลยนี่
โอ้ยแม่แล้วแม่แล้ว
แม่นบ่ บ่ ขออนุญาตถาม ไม่ใช่ว่าคนเฒ่าคือจะอายุหกสิบห้าปีได้เมียอายุสามสิบหกปีบ่ได้อีหลีบ่
จักเลย
ฮะ
เจ้าก็พูดอยู่บ้านนั่นผมมี
บ่เจ้าแล้วคือ
บ่
รุ่นน้องเขานะฮะ
โอ้
แสดงว่าเจ้านี่โชคดีเด้ได้เมียหนุ่มเขามันโชคร้าย
อืม โอ้
เด้อพี่น้องนี่เมียเล่ารุ่นน้องเขาประมาณสี่ปี ยอมรับอยู่คนนึงก็ได้ นายพลาดเหมือนกันเนี่ยก็ได้
บ่แม่นได้
หักบ่อยากไว้แล้วยางตะกี้โอ้ฉันยอดได้เนี่ยเจ็บแล้วเข่านี่ เฒ่ากันขึ้นก็ยังบ่อยากไว้เนาะบ่ตีดอกเฒ่าอะไร
นักอืม นักเฮ็ดเฮ็ดแห้วอืมใช้มองอืมได้
เฮ็ดแห้วได้เนาะ โอ้กินสมมันเอ้า
อืม
กินบ่จำปลาจะหน่อยนี่
กินแล้ว
อย่านำบ่อยาก ใช่แลน อาเบียนในช้อนเด้ บ่โทรเข้ามาเล่นเนาะ
อืมโทรไหม โทรเขาไหมโทรไหม
เออมื้อนี้โทรเขาจะหน่อยเนาะ
อืม
โอ้มาผ่านไปนี่ก็ขาเล่นนี่
อืม
เออตัว พูดเพิ่นก็ต้อนรับเป็นอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสิมาชวนเพิ่นเข้าป่ามื้อมื้อฮื้อหักพ้นได้เลยหักเบิ่งเบิ่งได้ผู้ เมื่อพ้นมาก โอ้ ต้อนรับเป็นอย่างดีเนาะนายพรานนี่เนาะ
จ้าจ้าจ้า
สมชื่อนายพรานละเลย
ไปเที่ยวน้ำเติง
ในใช้ว่าหมูหมูถึกแห่มัน
เอ้ยชักเลย
บ่ได้ซ้ำ
บ่ได้
โอ้ยมันเป็นอะไรคือบ่ได้
จับบ่ได้
พยายามเลยเข้าไปหมดจาก
มันบ่อยู่
เอาแล้ว
เลยมีเวียกมีงาน
มันหลุดบ่หรือว่าเขาหลัก
หมดจากอ่ามันลุดแล้วจะว่าคนละ
มันหลุดเนาะ
มันลุด
เอออย่ามันมันหลุดโลด
มันว่าคนละเอาไว้
จ้องหางมันก็บ่อยู่
เอาไหม
จ้าจ้า
ต่อยังเนาะ
จ้า
เอาไหมเอาไหมเมียในพลาดนี่พี่น้องเอ้ยนี่ ขึ้นมาไปให้เนาะ
คิดได้ไหมกัน
เอาร้านอยู่เฮือนบ่แม่นที่ลูกร้านแต่ว่า เออร้านเนาะเท่าซำนี้ครับ เอาแล้ว นายพลาด
เมียบ้านไหน
ปา
บุญทอนเนี่ยเออ
โต มาเข้าไปได้มา ว่าจะไปป่าได้บ่น้ำลูกน้ำลานมือมือฮื้อเมา
ได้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 
โอ้
โดย
มือมือฮื้อไปป่าได้มามาสู่พวกเจ้าได้นี่
ไปไปไปได้
ห่วยไปคือว่าเมาไว้แท้นี่
เมากินมันมือหน้า
ออก บ่ว่าตีออกพรรษาเลยเมาโลด
มือหน้าช่วงเล่า
ไปอยู่กันมีผู้จับปลามีผู้จับกบจับเขียด
อืมเออได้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 บ่ยากดอก
นี่ ทักชื่อนี่
ไป
เจ้าเท่าไว้แล้วเขาไปให้ไป
บ่
ไปไปให้กินผักกินหญ้า
บ่ขออนุญาตนำไม่ใช่ว่าเมียเสียได้ สองสาม ปีเอาเอาแล้วบ่เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันเอาบ่
ยัง
คือว่าไม่ใช่ว่าสุดก่อนว่าสาวอยู่วิลาเอาเจ้าซื้อโทรศัพท์ซื้อซอยเขา
เออตอนนั้นบ่
เออ
แม่นั่นเอาพัวแล้ว
เจ้าเจ้าบ่ได้เสียใจติ
คอยไม่มีเงินเออขอโทษครับเจ้า
เจ้าบ่มีเงินนั่นคือว่าจกใบแสนดวงหนึงนี่
แล้วไม่ใช่แน่นี่โอ้ย
ฮะ ไม่ใช่จกให้มึงนู้ซ่า
ไอ้
บ่ เจ้าบ่เสียใจบ่เขาเอาผัวใหม่บ่
บ่เสียใจ
บัด บัดเงินเจ้าซื้อซอยสิให้เขาบ่เสียใจบ่
มันบ่มีอันนี้นี
โอ
่
โดยโดยดิโดยโด้ย
ฮักกูมื้อนี้ยังมักยังมักบ่ผู้สาวยังมักอยู่บ่
โดยตั้งเออ มาขึ้นภูได้ขึ้นตั้งมาขึ้นคอยมาขึ้นกับไหลได้เด้อ
เอ อนั่นบ่
มันบ่ขึ้นจากได้แล้วเดี๋ยวนี้
อืม
อ่า
นี่คนเฒ่าเลยนี่
หากินหาอยู่แล้ว
หยอกนายพรานเพิ่นพี่น้องนายพรานเพิ่นนี่ก็เมียเพิ่นเสียได้ปีนะ
เออเลย มันอะไร
ถ้าผู้ใดสนใจกันนี่แหละนี่ในห้างนั่งหมายผู้เฒ่าผู้แก่นี่
มันอะไรเติ้งไทย
พักพักเพิ่นนี่บ่ได้เสียใจดอกเพิ่นนี่เฒ่าอยู่แต่เพิ่นได้เมียหนุ่ม
แม่นแม่นแม่น
ธรรมดาเด้
จะได้เมียนมบ่
ว่าเจ้าเด้อ
เออ ขอโทษเราไปนี่แหละเติ้งเอ้ยเขา
มื้ออื่นมื้ออื่นมื้อฮื้อเลยอย่าเมาได้สิพาไปป่าเด้
แม่น
ไปหา
คนเติ้งมาไปละคนมาไป
บ่ไปบ่
บ่ได้ขึ้นได้คนเติ้ง
ไปหาการกระถาง
แต่เช้า พังก็เพราะว่าแต่เช้าเลย
อ่า
แมลงเพิ่นเติงมามาเลย
ไปหากินปลาเขียด
เอ่อ
เฮ้ย
หากินเขียกินกุ้ง
กินละชุดนี้ก็เป็นนั่นนะเออโดยโดย
บ่ บ่ขออนุญาตถามเจ้าไปนอนป่าผู้เดียวเคยบ่นอนป่าผู้เดียว
บ่บ่เคยได้
หักเจอบ่ผีหลอกเห็นอยู่บ่
อ๋อเอากินกับหมู
บ่มีบ่มี
อยู่กับหมูได้อ่าบ่มีคน
ผีผีหลอกบ่มีมีแต่คนหลอกเนาะ
บ่มีหลอกเอง
คนหลอกไปคนเนี่ยหลอกอ่ะคนบ่ตายยังหลอกอีกครับเอาได้
น่า อ้าว
พี่หลอกได้
กินบ่จำปลาบ่จะหน่อย จำปลานิ่นกินบ่กินบ่
จำ กินกิน
<laughs> ขึ้นมาบ่อยากอ๋อเมื่อได้สิเอาเมียเมื่อได้กาวะ
เมียเพราะ
แม่นแล้วโดยโดยโดยแม่นแล้วโดย
บ่เอาบ่กล้า เงินบ่มีนะเงินเป็นล้านผู้ใดเอาเมียได้
ว่าบ่นี้ บ่มีก็ไปอยู่นำเขาก่อน
บ่เงินบ่เอาเมียหรือโตสิเอาเมีย
บ่เงินเงินเอาเมีย
โอ้ย
เอา
เกี่ยวไหม
เฮ้ยเลยเลยเพิ่นมาเลย
นี่เด้มาแล้วนี่เพิ่นมาแล้วถามมาดูนี่มาแล้วนี่
โอ้ โอ้ย
นี่
อันนี้นะ
Lại nhà
อ้าว
lại nhà chợ cái lại nhà
จะถามมันสิไปได้บ่
ไอ้ตะกี้ไอ้เป่าอยู่ไหนไอ้เอาไอ้บลังอยู่ ไหน
nhà cho chú có tệ ba ba chú có
เท่เท่
cho nó phê đấy
เออไปเลย
คนนี้แสดงอยู่เนี่ย
บัดบายอะไรเงี้ยเนี่ยตรงเปล่าจะได้
จะเป่า จะเป่าอยู่เจ้ามันเพ่
ตรงตัวเปล่าให้ตัวเปล่าเท่ตรงตัวเปล่า
โอ้มาเพาะเลย
เราจ้าเจ้า
มาสู่เจ้าเลยดิ
เออจะเป่าให้เป่า
โอ้ ไหนมาไหม
ถอนกระเป๋าให้เป่า
ก็ตรงเปล่าให้จ้าแต่อันนั้น
มันเลยกับนายพรานมันเลยพี่น้อง เมาเลยนายพรานเลยก็ได้โอ้
แต่ แต่ถือไป อันอันเป้าเป้าแต่ว่าชู้
ไป ไป
Giờ giờ hãy là nạp thơ nha, hãy là nạp thơ nha.
ก็ ช่อง
แม่นเลยมากินน้ำตี้ชมกินแต่ผู้เดียวโอ้ย
เยี่ยละเรกัน
นายพรานมากคนหนึ่ง
Hệ cái bên mà mà nè, giờ tam việc mà.
บ่ นายพรานมืออื่นบ่มืออื่นมือฮื้อบ่ได้ตัวที่มือฮื้อเนาะ
Ờ, tham con, tôi chinh con.
เอ อ เจ้าหันลอยกะว่าเนาะ
Hào lòiแล้ว
นานนาน
นี่
ร้อยร้อยโอเค
แต่
เออเนี่ยเพิ่นก็ลอยลอยหมดนั่นเลย
เริ่ม
หาวอยากทำ
เขาบอกนี่นี่เราเราเราอันนั้นตรงนี้เราเราละ ไปสี่ห้าคนน่ะไปบ่ได้มันละน่ะตึงบ่ไปแล้วคนบ่ไปคือกันไปเป็นผู้อ๋อบ่ได้
โห้ย ไปแล้วขอยแห่งไปแล้วเปล่า
เฮ้ย
เจ้า
เพิ่นได้ไป
มือฮื้อได้วันศุกร์ได้มือฮื้อแล้วไปได้
แม่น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 โอเคโอ
เออ เอา
เออ
เนี่ยตามจอแล้วก็กินชาบได้ยังไปได้ก็สมมติได้
แม่นเลย เพิ่นก็ดีใจพี่น้องขอโทษว่าสิมานัดเพิ่นขึ้นผู้
คือว่าคือว่าเฮีย บัดบายบัดบาย
ก็ตามมันเพะนี่เยอะ
เลยซื้อเหล้าเพิ่นสลองกินก่อนออกพรรษา
แม่นักกีฬามันโมหยา
ตะกี้เพิ่นก็บ่ได้กินดอกเหล้าเอาภาษา
này thế chọn này
เนาะ โอ
này
้
ตาโจก็ทมัดมา
เออ
ไปโจ
cái lao nha thế chọn cái lao nha
ตาโจยนยนนับเท่าเนี่ย
này thế này cái lao nha thế chọn cái lao nha này
เจ๊จะโจ โจ
บ่สีก็มาแล้วบัดนี้
ไหน
เอาสบายดีสบายดีคือเก่า
ไปได้บ่เปิดผมบ่มาบ่
บ่ปื้อบ่มา
ไปได้ไหน
มันจักแนวใดดอันข้าบังดูบังเต่าวัน
nhà cái tha cái trồi
เอ
ใดแหละ
nó bây giờ là nó nhốt
อบ่แม่นเมียบ่ให้มาบ่
ยานยานแม่นอยู่เด้
นี่คือเพิ่นนี่ นี่อายุสามสิบหกปีรุ่นน้องข่อยสี่ห้าปีผม
โอ้โห
โอ
ทำมา
้
ชมเชย
บรรณาไป
ย
ชมเชย
ลาชนวนกันเอาเยอะไว้
มันขออนุญาตเด้อ
เยอะให้มาเท่า
ยังแข็งอยู่
นะมันน่าจะ
ในเรื่องเนาะ
โอ้บีบ้
โอ
ยังอันนี้อีกเลย
ก็ไม่ใช่ ให้มึงก็ให้เอาตำรวจ
เมื่อคอยว่าคอยเต่าหัวงูมาเจอเพิ่นหัวพญานาคพี่น้องเอ้ยเพิ่นเสียแดงนี่ชุดยอดไม่บันตี
จ้อยcái nhà ta tao
ค่ะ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 
này
บ่
rồi
คันเจ้าตัวคอยให้เขาเฮ็ดได้กับเจ้านี่ว่าขาโลดเว้าแบบคอยรุ่นรุ่นรุ่นล้านเจ้าอยู่คอยอยากมัก
ข้าวสารมีข้าวสาร มี
บ่นะเว้าตึเข้าชาร์จบ่อึดดอกเว้าเรื่องตัวนี้ก่อน
นั้นนะว่าลาย
อะไรน่ะ
คันเจ้าตัวแล้วให้ไปบอกตอนแรกโลดเออคอยนี่ข้าและลูกไผ่บ่ให้ไปก็ให้ไปบอกเห็นบ่
มีจากจากมือ จากมือ
วันศุกร์มื้ออื่นพักผ่อนมื้ออื่น
เออมันจุกเออ
คันเมียแพ้มาไป
เก็บเครื่องมื้ออื่นนี่ เออ
ดูคอยตรงนี้เจ้า
วันชุกเป้า นายล่ะไปเป้ามาตูนเป้าละ
อืม
เออ
ปลาปลาท่าน
ละเจ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยประกันอย่างนั้นเจ้า
ปลา
อ่า
เนี่ยประกันอย่างนั้น
ประกันละละ
หาผู้สาวน้อยไม่คอยบ่หรือว่าเจ้าจะเอาเมียใหม่บ่
ก่อนละกล้วยเนี่ยบ่หรือว่า เจ้าตะดงเนี่ยบ่บ่เจ้า
เออ เออ
อันไปได้ตะดงเนี่ยไร
โอ้
ฮะ
มีเหล็กไหลบ่ง่วงง่วงช้างบ่แขวหมูป่าบ่ให้คอย
เออ
แอน
เอาว่าความจริงนะนี่ลูกหลานว่าความจริง
แล้วเป้ามาแกไปเมียไหนไปเมียกี่
ไอ้
เออ
บนไอ้ก็มาไปเมียอัน
เออ
น่ะไปได้ตะดงเนี่ยเลย
โอ้ย
ไอ้จ้ะrồi mà cái đùa nó mà cái đùa nó
ฮัง
cái lấy gì nè ờ chào
ถ้าว่าลูกไผ่บ่ให้ไปเลยจะไปบอกแต่ตอนแรกมื้ออื่นโลดตอนแรกวันพฤหัสจะไปบอกวันศุกร์ก็จะไปเด้
บ่เกี่ยวลูกไผ่
ญาติว่าแล้ว
บ่เกี่ยวลูกไผ่
ห่วยคือว่านั่นนั่นบ่เกี่ยวเลย
ห่วย
ห่วย
ไม่ใช่ว่า
ห่วย
ลูกไผ่เคยไปหาเจ้านำเจ้านะเออเติมไงอ่ะ
โอ้โอเคจัน เราเกี่ยมเด้ออ้าวอยู่ดีไม่แห้งไปอะไรไหน
เด้อเด้อเด้อ
จับมือข้างในละเอาโอเคมา
เด้อลูกเอ้ย
เออโอเค
จับจับข้างในเอา
เบื้องขวา
มันมันสุก
เออเบื้องไหนก็ได้นะ
ได้จับเบื้องซ้ายบ่ได้
เบื้องไหนก็ได้
เออจับเลย
อ่าเบื้องไหน
นี่นี่
อ่า
เออเอามัน
จับข้างในเด้อ
มันสุกเด้อ
นั่นแหละลูกเอ้ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ขออนุญาตได้นี่เออ
โอเค ยังเช้าสองมือแม่น ยังสองมือ
มื้ออื่นนี่พักผ่อนมื้ออื่นนี่
แม่น
เขาเจ้าจะครอบผู้แสผู้สาวขอบแม่น้อยก็ให้เจ้าบอกมื้ออื่นนี่
ปนาวละจอยเนี่ยเบิ้นโคมบ่จอนตะก็
เออ เออเกียม
โอ้บุญ
เจ้าไปใช้
อ่ากันวางบ่หรือกันเบะ
อืม
เออไปใช้
อ้ำ
อืม
อับใหญ่
บอก
เออ
อ้ำเจ้าน่ะ
นี่ไปกับมันมันนี่
เอาอย่า
เราอย่าอย่าอย่าลืมเราเด้ออย่ากินเราเจ้าจักจอกออกพรรษาเลยเด้อ
ลังแม่เดิงกันเนี่ยมากมากลังจะเดิงดัง
บ่บ่กินเหล้าได้ คนไปท่องนั่นก็นั่นพอ
ห่วยบ่กินก็ถือไปเจ้าบ่กินคอยสิกิน
เนี่ยตะบนงัวจะยองงัว
อ่า
เขาว่าไม่กับเคยเบื่อเกีย
บอกเคแล้วจะทำ
เอ้ย
กันเนี่ยตะบนกันจะเดิงเนี่ยจะงัวได้น่ะ
เพื่อไป
ห่วยไม่
เออ
งัวได้
ให้บอกฉลาดเว้ย
ห่วยบ่ได้บ่ได้
ตามเนี่ยเนี่ยตะงัวกันจะเดิง
อืม
ดังเมียอะดังตัวอยู่
อ่ะก็เขาบ่ให้กินแท้ได้
ตะบนงัว ดังน่ะ
เดี๋ยวแต่ก็จอนช่วยจ่าย
เออ แน่มาแล้ว
เถื่อเถื่อเถื่อมือ
นี่
เนาะ
ทึกคูแล้วบ่ยอกันคัก
อย่า
อ
ดังไง
ก็แม่นแบบว่าคือจะให้รู้อยากเอางวยล่ะ
อืม
ไม่ไกล
เออตาหมูจอกเนาะ
ตาลงมาตาเมื่อกี้เออ
บ่คันบ่ เพิ่นบ่ถือจักนี้เลยล่ะคันเขากินอยู่พุ่นน่ะบ่เราบ่กินเด้อหาบ่เย็นให้
น้อย
แม่นแหละ
มันไม่นั่นกินเนาะ
เขาจะไปกวาดท้องก่อนคืออเบียนก็หายได้ผู้จักผู้เฒ่าผู้แก่ได้บาทก็หายได้แนะนำได้ข่อยเลย
ครับ เรา
ยามไปการนั้นน่ะบ่กินไปยามพักผ่อนได้อยากกินได้ได้หนูบ่ได้นกบ่ได้นั่นของแก้มคักๆเอออยากกินได้จอกนึงเขาบ่ให้เขาบ่เย็นได้
อืมเออ เออแม่นเลย นั่น นั่น บ่เย็นได้
ไปยินแล้วไปแล้ว
บ่แล้วพัดพัดบ่ถึกอีก
บ่ไปยินบ่บ่กินบ่กินบ่
ไปนำกันเจ้าต้องถือแล้วเจ้าก็ได้เห็นว่าก็ได้
กินเลย มันนั่นล่ะเติงล่ะเมื่อเติงมันนั่นกินกันนั่นแหละ
เบาลีเด้อเบาลีเด้อ
ไปไปเป็นเมากับแบบ
เอามาเฮามื้อนี้มานัดนายพรานเว้าผิดยังก็ขอโทษพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ออกพรรษาเพิ่นกินบัดนี้
เจ้าไก่ เจ้าช่วยเจ้าไก่ไก่เจ้า เจ้าไก่
ก็เคยหยอกกันลึงเคยนะจังหยอกกับบ่กล้าให้กันพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้ม่วนนะผู้เฒ่าผู้แก่แหละ
งวยกับลูกให้ตามมืดเลยเรา เอาป้าเจ้าไก่
ยังม่วนนะผู้สาวน้อยเขาก็บ่สนใจ
ยิ้มเป้ย
เฮ้ยยอกไปเลย
ไป
คอยจะให้คอยจะให้
สิไปนำมือ คันจะตัวข่อยแล้วนายกระโดดหนึ่งตัวหนึ่งโลกผู้ชายเนาะว่าขออนุญาตนำกระปั้นกระปั้นกระปั้นโลดคันคันจะตัวเด้อ
แม่นแม่น เออแม่นแม่น
ขมักนะโลดโตโตโตโลดตีที่เลย
ตีแล้วตีเลย ตีเลยอ่ะ
โอ้ขอสิร้องโลดเขาก็ได้
เร็วอยู่ห้วยเลย
มา
เมื่อไรเป็นยัง
เอามันนี่ก็มีปลาตัวหนึ่งเด้อพี่น้องนายพรานเพิ่นต้อนรับ
เขียงเขียงอะไรเทิดอะไรเนาะ
ปลาตัวหนึ่ง ไปก่อเหมาะเลยนะ
ตอนนั้นมาแปลงเอาตอนนั้นดู
อืม
เออ
โอ้
ฮากับฮากับมาตีเอาตอนนี้ได้มีดผ่าเพิ่น
แบ่งเอาไปในบ่อน มามาเจ้าได้อแซ่บบ่แซ่บก็ชุดเจ้าเด้อ
เออก็ แซ่บชับปลาแล้ว
ยังเฮ็ดหุ่งอยู่บ่เลย
บ่เห็นปานใดแล้ว
บาดตกกลางคืนน่ะนะเมื่อตึกก็ยังเฮ็ดปากตกกลางคืนฮะ
ต้นต้นไงมาเลยครับ
ลองลองเบิ่งอยู่ป่านี่มีแต่พานเติงไหมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่
มาเล่าเนี่ยก็โอเคเลย
บ่
บ่เล่าบ่แม่นเวียดเด้อ
ก็
บ้านลาวเด้อก็สิบอกเจ้าบ้านลาวหรือบ้านเชียงห่มหักแดดหมดบ่า ซื้อบ้านเชียงห่มบัดแดดจะอยู่ใช้ก็บ่ได้
ฝนก็ตกพร้อม
เออฝนตก บัดบัดได้ลูกบัดได้ลูกเคยบัดลูกเคยไปอยู่บ้านโน่นบัดน้ำท่วมคูปี บอกจะจะเว้าหยังไงนั่นน่ะ บ่
มันหยัง
ว่า
มันหยังห้วย
ให้เคยไปอยู่บ้านโน่นบัดน้ำท่วมคูปี
บ่ได้น้ำบ่ได้ชนวนก็บ่
เออ
เบิ่งเซ็ตเมนูปลามานี่
ทันได้น้ำท่วม
ซื้อซื้อบ้านหน้าบัดหิ้วเขาหมดบาทเจ้านี้เอาเฮ็ดจำบ่
อืม
ถ้าเฮ็ดจำจะเอาเนี่ยจะเอาตะเก็ดมันก็บ่หมดนี่ก็จะบอกเอ้าจับ
เรา บ่แล้วเอ้ย
จำหมดบ้านนี่นะจับนี่นี่บ่หมดนี่
มันบ่แม่นจำแน่น
คุยจะเฮ็ดคุยแล้วว่าง่ายจะไป
บ่เออ ซุม
เฮ็ดคุยเฮ็ดจำบ่ได้หมดได้หน่อยเดียวก็ได้ หมดเมืองเชโปนกินก็บ่หมดได้เฮ็ดจำ
คุยแล้วเบิดเบิดไว้
คันคุยแล้วหมดไว้
แน่
เอาหอยเพิ่นมันนี่ โอนขยะเพิ่นก็ หาขิงใบขิงโอ้คักแล้วใบขิงเนาะ ครับไป
บอกมันมันสุกแล้วเนาะเขาก็เป็น นายพรานเพิ่นเนาะ
เออวันศุกร์ก็แล้ว อยู่แล้วผู้ใดตัวก็จะสิพ่อเนาะลูกผู้ชายก็คอย คอยนัดกันตีกันเลยคอยเลยผู้เฒ่าผู้แก่ก็บ่สนได้คอยนะ
โอ้ย แล้วนายพราน
อ้าว
พรานเติงซ้ำเป็นมวยจักมวยมีจักยามวยลิงกับมีอีกเพิ่น
เรามวย ก็จะสิพ่อแล้วมวยสามกาบ
แน่มันเลย
มวยมวยขาแดงโอ้ย
จะสิเฮ็ดเพิ่นมา
เออ
ปืดมวย
มวยคาแรงอีก
กระดาน มีอีกอ่าแล้วลูกนูแล้ว
เขาเสี่ยวซ่านแต่มวยขาขาว
เออมวยขาวๆก็มักเด้
โอ้โห เขาบอกมวยขาขาวหลายมวยขาแดงมันมีน้อย
แม่นแม่น
ขาแดงกับขาดำเติมมาขาดำ
เอา เออโอ้
ดำปื้อ
บ่ ตามขึ้นมันมันมูถึงแห้งมันหลุดบ่หรือว่าเขาลักบ่เขาเลยยินนะเขาลักแม่นบ่
บ
จักแล้วก็เบาเจอกันบ่ยักเขาบ่ยักเราบ่ไป
่ บ่แม่นเขารัก
ตายแล้วนะ
เขาเอา
อืมบ่แม่นเบาเพิ่น
มาแน่นอน โอ
หน้าตาเขา
้บ่ได้ดอก ไปเฮ็ดไผก็อยากได้แต่ว่า
จังว่า
เอาเฮ็ดหยัง เอาก็ต้องบอกเลยมันแต่ว่า
เอา
คันคอยนี่เขานำมันเฮือนเด้อก็โหเด้อ โอ้ยจะเล่าว่าจะสิพ่ออยู่ดอก
ฉันบอกให้ว่าเอา
เออ
จอกหนึ่งหูเรื่องโลด
ห่วย
มีสมพอดีนำพี่น้องเอ้ย
โลมันขึ้นสูง อ่า
สมพอดีเดี๋ยวก็
โลสูง
หัวขิงทั้งใบทั้งหัวมันภาษาเราเทิงบรูไปอาชายเนาะพ่อเจ้ย
เอออาจารย์
อาชายบ่ โอ้บ่ จะไปล่มไปล่มตอนไหนจะมาว่าพิลึกพิลั่นเนาะได้เมียน้อยเมียหนุ่มเนาะ
ยัง อ้าวเขาก็ล่มเฮาคือกัน
อืม
<laughs> มันจะต้องเขาโอ้ย
ก็ก็ก็ ก็เจ้าสิได้เนาะพ่อเจ้ย
เออ
ก็เจ้าสิได้
เป็นอะไร
เจ้าอ่านกินเขาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
บัดเขาอ่านกินเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นเจ้าได้เนาะ
อ่ะน่ะนั่นแหละ
โอ้ ธรรมดาถ้าแขวยังเมื่อไรแขวเขาอนุญาตมึงลูกแขว
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้หกสิบห้าเนาะ ป่าบัดนี้จักปีก็
ห่วยเมียก็เขา
สามสิบหก
ห่วยหกสิบเจ็ดแล้ว หกสิบห้าก็เมียหกสิบเจ็ด
หยอกผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ยมาให้ศึกษากันเพราะว่าเรื่องกันนี่ก็ได้ คนเรื่องเขาจังหยอกกับเรื่องบ่หยอกอย่าถือไปคอนเขา นี่เพิ่นนี่ก็มีเมียน้อยนะ เมียหนุ่มเนาะเมียน้อยนะ
ไปเฮ็ดหยังเมียหน่อยสิไปเลี้ยงบ่ โอ้
โอ้
โหนี่
เพิ่นก็ปูเขาป่า พูดพูด นั่งท้าอยู่ลมบ่ได้ แม่พระ
นี่นี่บ่เอาได้เมียหน่อยเด้อ
เพิ่นเว้า บ่ได้เว้าหยังดอกอันนั้นเว้าแต่เรื่องไปป่าดอกอันนั้นพูด ฮ่าเห็นบ่ โอ้มันก็ปลูกขาเลยเนาะบ่สิเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ไก่เหือนแล้วก็โอ้อันนี้ก็กินเป็นนะเนี่ยยอดเลย
โอ้กับตำเมียงกับยังก็ได้เลยนะ
อืม นี่โลด เอาเอามันก่อน
กับใส่จำวะ
มันกับจำปาเออยองมันจากบาทก่อน โอ้บ่ปื้อประมาณเนาะ
บ่มา
ไปไปใส่กลับบ่เคยเห็นไปเสมอ คือว่าไปใส่กลับ เออ โอ้ยกินชีมือผู้เฒ่าแซ่บบ่ กินชีมือผู้สาวหน่อยใครแน่
โอ้ เฮ็ดพี่ช้างนั่นผู้ชายหน่อย
โอ้ขกกับบ่สิ
เออคักเลยเนาะ
<laughs> ยังอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
ของยัง
อ่าขกในพาดเนี่ยว่าคักอะไรได้สมบ่ซื้อในพาดเด้เนี่ยโอ้
มีแต่รุ่นโบราณ
อืม
ส่วนใด
นี่พี่อ่านพร้อมเลย สุดยอดนี่ก็ได้ อืมเอา เอาผู้เฒ่าอีเฮ็ดบัดนี้
อ่าบัดนี้ใส่เกลือแล้วก็ป้อนลงโลก
อ่าตัว ซอยคักเลยเนาะประเทศ อืม
จำนวนหนึ่งก็ ออกเอาออกบ่ออกอีกบ่บ่เนาะ
เออเออแล้วแต่เนาะ
แม่
เป็นดอกเป็นอาชีพ ตัวนี้ต้มแล้วปัจจัยเนาะ
อืมจบพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวนี้นี่นี่ทานนี่ก่อน
ฮะ บอใส่นี่ใส่นี่ ตัวนี้ไปอยู่นี่นี่ตัวนี้นี่ นี่ นี่ตัวนี้โอ้ย
เออเออได้นั่นแหละ
ต้ม เอ้ยไข่ใส่ต้ม ไข่ไข่ต้มผสมพอดี ผสมกันเลย
ใส่ต้มปลาวะ
อืม เพียพี่น้องโอ้ยปลาตัวนี้ อ่าตัว แล้วเลยพี่น้องเอาสิลองชิมดูก่อน สูตรเบิ้ง
เออเห็นละ
เป็นเวลากินหกคักเลย อืม อืม อ่าเทโท เด้อ จำปาชิมือผู้เฒ่า
ต้นมะระบ่
มาละให้กันแล้ว
ผมได้ไหวเนาะนี่เนาะ
อืมผมแล้วพักแล้ว
มันได้เท่าไหร่
อ๋อสิลองมึงจะมา
เยาะกันไหมงวนเยาะเขา
ใบ ขายเนาะใช้ตัวคมๆตัวจะมาคม
ก็มาคมคมอยู่มาให้ อ๋อเนาะ
ๆเออ
ให้ยายกันเนาะ
ขอชิมเนี่ยเขาไม่ได้กินได้ด้วยเอ้ย
เอ อกันชิมมันนั่นเรียกมันนั่นแหละเรียกมัน
ขอชิมบ้าง อืมชิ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 ม
ชิมก่อนผู้เฮ็ดกินก็ชิมนั่นนี่จัง
อืมบ่ชิมมาได้เนาะ
เออเฮ็ดเขาให้แก่ที่นั่น
เออ
มีเงินในถุงปากใต้เนาะ
มา ฮะ
มีเงินในถุงปากใต้เห็น
แม่งเขาเจ้าโอ้จำปา
อืมอ่าโอเคโอเคโอเค อืม
ลูกเอ้ย
เด้อ
ขอโทษขออภัยได้ลูกเอ้ยค่อยอันพระเฒ่าเมาเลยเด้
อื ม
อ๋อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
นอนลูกเนาะ
อืม
กินก็บ่กินเลย
อืม
โอ้มาเรียกว่าเขาเขาตอนนี้เนาะ
อืมเนาะ
ไปเยอะไปเยอะ
โอเคโอเคปัญญาเนาะ
ยกมาหาบนตัวยก
ตอนนี้ ตอนนี้พอเจอจะกินถาดอกโอ้ดอกกินถาบ่พอเจอ
มามา
ที่ถามเบิ่ง
อย่าปะอย่าชิมกันคือ
เอ
มามา
เก่าเลยเด้อ
อ
กันนึง
เออ
อืม
อืมใช่ครับ
จำปาคักเนาะเอาพอสีลองมึงดู
มาครับอืม
อืม
หักอยู่
โอ้มีคนเมามาแจมเหมือนเนาะ ปกติมันต้องออกพรรษาเลยเด้
อืมห้อยออกไปท้าแล้วก็
ปกติ โอ้
อืม
ตัวนี้บ่นี่อ
เจ้าเจ้า
ื
ก่อนเด้อก่อนเด้
ม
น้ำดื่มอนามัย
ออืม เอามาเด้อ
นัวนะ น้ำมันน้ำไม้บ่แม่งกินเหล้าได้
อยู่ดีไม่แห้งก็ช่วยมัน มันน่ามันน่าอยู่ดีไม่แห้งก็ไม่คุณ
เรา เขากินเหล้าได้กินน้ำมันน้ำไม้ได้นี่เลย
อ๋อ
เอาออกพรรษาแล้วจังดอก
นอนลูกเนาะ กินอันน้ำมันน้ำไม้บ่แม่งกินเหล้าเด้อลูก
ตัวนี้บ่ โอ
เติงเรื่อง
้
คือชาเลย
นภาน
โอ้มา
มาเจ้าถ่ายคลิปแล้วเจ้าถ่ายก็
เอาน้ำอยู่ออกพรรษาแล้ว
อ่าองศาเด้อ
อ่า
บอกพรรษาเลยแล้วแล้ว
กินน้ำอ่ะ กินน้ำมันน้ำไม้
เอา
ลูกเนาะ
อยู่ดีมีแห้งเบิดหมู่คนออกพรรษาเลยฮะลำไม่รู้ให้ถึงเลขหาโต้หกโต้สองโต้โต้หนึ่งก็แล้วแต่สาธุ
ให้มันให้ดำให้ด้วย เออ
ต้องติดเอาไปมาเลย
นั่นน่ะบ่ออก
โง่นะ
อืมเรื่องก็กันมัด
เออ
ให้ร่ำให้รวย
กินน้ำมันน้ำไม้เติงเนาะ
ให้รวยเงินเท่านั้นน่ะบ่
กินน้ำมันน้ำไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปไป
แม่นเติง
อ่ะ
เนาะลูกเนาะ
ต้องมีของดีนำเด้ตัวนี้บ่มีตัวนี้บ่ได้ได้กินเหล้านะอืมบ่มีตัว
แม่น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 
อ่า
นี้บ่ได้กินเหล้านะ
อ่า
ต้องมีตัวนี้นำ
อ้าวเดี๋ยวประมาณไหน
อ่า
ให้ลำให้รวย
โอ้มือเจ้าเมาเนาะ
กูมือได้
โอ้
มองกูมือได้ขึ้นภูได้อันเติง ขึ้นภูได้
เป็นชวนพ่อเราเสือแดง
ก็ เราเลยบ่ได้ขึ้นน่ะ
โอ้ยใครที่อยากไปนำดิ
เราเท่าเลยเพิ่นน่ะเท่าเลยเพิ่น ขึ้นได้เติงเลย ไปละแต่ละมื้อไปเขาพอด้วยเพิ่นเท่าเลยเออ เออขึ้นบ่ได้ได้ขึ้นภูเพิ่นเท่าเลยอ่า
แล้ว
เจ้าปรุงอยู่เอาเองเนี่ยสมนะจะเป็น
เออ
คุ้มแล้วแล้ว มันจะลงมัน อืม
จะเอาตัวเทียมไม่ไหวจะพูด
ซีมได้แล้ว
นี่แล้ว
อ่า
พอดีผู้มักนะ
นายนายลูก
ผู้มัก
นาย
พอดี
นายลูก นาย
อืม
คอยนบไอ้เจ้าเราขอโทษขออภัยนะลูกอะไรเติ้ง
อืม
ก็มาลูก
นกยังมัน
ความซ้ำมาขี้เฮา
โอ้ยอย่าบอก
ไอ้น้องเองเห็น มากิน
แฟนที่เอา
โดย
จะด้วยคนที่แหละ
พอเท่าทอน แม่นมาเติง
รักแล้วโอ้โหแล้ว
พอเท่าทอนนะเจ้าเจ้า
เขายังไม่เอารองเท้าจ้ะ
มีช่องคนยังอยู่
เฮ้ย มามา
แต่มึงป้องยัง
น้ำน้ำ
ลูกเจ้า อะไรโอ้ย
งามบ่ งามบ่
งามงามจับเลยว่าเจ้า
เขาต้มบ่
เอาไปเลย
เจ้าอยู่บ้านละโลนเนี่ยเจ้าชุดปีเจ้าละคนไทยเลย อยู่บ้านละโลนเจ้าแม่น ลูกว่ามีเจ้า
บ่แม่นอยู่บ้าน
ใครที่มีลูกเจ้ามีลูก มันจะเมียเจ้ามีลูก
เติมใครเลือดเติมมาลองเลย อ่ะ
อ่ะ
บ่เคย อ๋อ อ๋อก็เบี้ยก็รักอ่ะเติมไง เราก็อาจจะรักกันนั้น มีแต่
เจ้าคนว่าเลิก
มีแต่เมียไม่มีลูก
มาเจ้าเลยเนี่ย
ลูกอ่ะ
ล้มมันนั้นล้มลูกไผ่ลูกไผ่ว่าล่าลูกไผ่ โอมลูก
ไผ่บอกไผ่บอกนั่น พี่บ้าตรง
เห็น
พี่บ้าเอาเจ้าพี่บ้า
แล้วมาเจอ
เฮ้ยบอกนั่นนั่น
เอามือสวนเอาเขาเลยสวนเลย
แม่นบอกแม่นบอกแล้วนะแม่นบอก ไปหาเฮือนก่อนไป
หากันยัง
บ่เพิ่นว่าตัวอยู่ๆเนี่ยบักหาเติง
เกือบดาเนาะเกือบดาน้อยหนึ่งนะหมอลา
บักหาเนี่ย
มักหกนี่
ขอโทษนะ หยอกเห็น ลูกหลานยอกนะมันนับถือล่ะลูกหลานคอยเองเห็นเฮ้ย พันเมาอะไรล่ะจีนั่นอะไรอด น้ำเพิ่นน่ะ ในในล่ะ มีลูกไผ่
ยาวยาวยาวโอเคโอเคเป็นยังเป็นยัง
เอาขอบใจในพาดทางสิครับก้อนมันพี่น้องว่ามืออื่นสิเข้าป่ามืออื่นมือพักเบิ่ง เอาเจอกันใหม่มืออื่นมือส่งดีคือเก่า